กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เราวันนี้นี่เราจะมา แนะนำพื้นที่ที่ เราจะขายนะ แต่ว่าเราจะเน้นที่ว่าความเพลิดเพลินคุณในการให้อาหารปลาเนี่ย คุณจะมี แบบไหนในแต่ละแต่ละแต่ละล็อกนะเออแต่ละล็อก มันก็ดูดูกันไป ถ้า เราชอบ ล็อกไหนก็ว่ากัน แล้วก็มันจะมีปีกย่อยของมันอยู่ วันนี้เราดูเฉพาะ แหล่งให้อาหารปลาเพื่อความเพลิดเพลินของเรานะครับ เราก็จะมาที่แหล่งแหล่งอยู่อาศัยของเราก็คือ อที่เกาะนี่เองนะ เกาะนี้เนี่ย ขายไหมขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะแพงกว่าที่อื่น ไม่น้อย แต่บรรยากาศนี่ สุดยอดโคตรๆนะ คือ ถ้าคนไม่แต่งจริงๆไม่ได้แบบนี้นะ แน่นอนทำอะไรที่สวยงามที่ ตามใจเราส่วนมากมันก็ เงินทั้งนั้นแหละครับ เหมือนรถเนาะรถบางคันนี่เกือบสองล้าน นี่เฉพาะคนทั่วไปใช้นะครับ ไม่ได้ไปพูดถึงปอชงปอเช่นะครับ นี่เราจะมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ปกติเราจะกินข้าวตรงนี้แล้วโยนลง โยนลงไปในนี้เนี่ยเนี่ย เขาก็จะ ฮุบแบบ แย่งกันแบบมากมายเลย นี่คือจุดแรกนะครับ ตัว ตัวที่เป็นเกาะนี้นี่ให้ได้อยู่ที่สามจุดนะครับ นี่คือจุดแรก ก็คือ อ่าเป็นกระท่อมเป็นเป็นเป็นที่มันยื่นออกมานะครับนี่ เป็นที่ผมทำศาลายื่นออกมา จุดนี้นี่ ให้นะครับนี่เริ่มกินละ เริ่มกินละ ปริมาณปลาเขาจะไม่ว่ายไปไกลนะครับ คือจุดไหนก็อยู่จุดนั้นนะ อ่ะ เราดูจุดนี้ ตัวนี้มีสามจุดนะครับ เกาะนี้ทำไมมันถึงแพง ก็คือ มันสามารถทำ ห้องพักรีสอร์ทนี้ได้หลายหลัง ถ้าคนรวยจริง ก็ไม่ทำคือทำตรงนี้ก็ได้ ยื่นน้ำก็ได้ทุกทิศทุกทางนะครับ ตัวนี้นี่ ทำเป็นสิบสิบหลังก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนี่ราคามันถึงแพงหน่อยมันก็ต้องวัดตามพื้นที่เหมือนกันแหละ ไม่ได้แพงเพราะว่า มันเป็นอะไรมากนักหนา ตัวอื่นมัน มันเอ่อ ไองานละหนึ่งแสนตัวนี้มันหนึ่งแสนสองหมื่นครับ นี่คือจุดที่สองนะครับ คือทิศ เหนือของเขานะครับ ส่วนมากปลาที่ไม่ขึ้นไปกับเขาคือปลาตะเพียนนะครับ เอ่อส่วนปลาจระเม็ดมัน มันดื้ออยู่แล้วไปทุกที่ นี่พอหว่านลงปั๊บจะเห็นปลาตะเพียนที่อยู่ในพื้นที่ขึ้นมากินทันที นี่เราหว่านข้างหน้าเมื่อกี้นี่กับตัวนี้นี่มันซ้ำกันเลยนะ บอกว่าปลากลุ่มเดียวกันนี่ไม่ไม่ใช่นะครับ ปลาคนละกลุ่มเลย กลุ่มนี้นี่ ตรงนี้นี่มันก็จะมีที่เพาะพันธุ์มันอยู่ ตรงนี้ปลาจะเยอะมากก็คือที่เพาะพันธุ์ ที่หลบซ่อนคือกิ่งไผ่ลงเต็ม นี่อยู่ทางทิศตะวันตกของ ตะวันตกเฉียงเหนือของของบ้านนะครับ นี่บ้านโอ้กระท่อมผุพังนี่ละบ้านผม ฝาก็มุงกระแตะ แปลงนี้เราจะเห็น เมื่อวัดขายแล้วนี่เราจะได้มะพร้าวฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนู้นก็จะมีตามอายุของมันนะครับเนี่ย เพิ่งปลูกมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ปลูกมา สามสี่ ปีมันก็โอเคมันก็ด้านนู้น ส่วนว่าทำไมใบมันเป็นอย่างนั้นก็แล้วแต่การบำรุงนะครับ การบำรุง แล้วแต่คนคิดมาผมเองผมบำรุงไม่ไหวผมก็ ไปตามยถากรรมส่วนในเกาะเองก็ยังมีนะครับแต่ก่อนมีหกต้นตอนนี้เหลืออยู่ห้าต้น เวลาเราทำอะไรนี่เราก็ทำยื่นมา ยื่นที่นั่งมานะก็ ก็ มีสะพานนะครับรอบ แล้วก็ยื่นต่อสะพานไปอีกทีหนึ่งนะยื่นต่อสะพานไปอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้นี่เราเราเน้นที่การ โยนให้ปลานะครับนี่ปลาบริเวณนี้นะครับ สองแล้วนะครับ จุดความจริงก็น่าจะเวียนครั้งเดียวก็คือนี่แล้วก็มานี่เลยนะ แต่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะว่า <laughs> เรา เราลัดหน้าลัดหลังเนาะ ทีนี้เราก็จะนี่ทางตะวันออกเฉียง ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ตัวนี้คือที่ตะวันออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้เนี่ยที่เราโยนครั้งแรกนะครับ ปลากินหมดหรือยังก็ยังไม่รู้ พวกนี้หน้าเกาะทางที่ตะวันออกนี่ก็จะมี ต้นไม้มีอะไรเยอะแยะผมชอบตะวันออกนะเวลาหันหน้า บ้านเราก็จะหันไปทางตะวันออก ทีนี้มา แหล่งกำลังเป็นที่นิยมก็คือ ที่พักผ่อนใต้ต้น ใต้บ้านต้นไม้นี่เองนะ จุดนี้เนี่ย เมื่อวานนี้เราให้อาหาร ตรงนี้เนี่ย มันเยอะนะ เพราะว่าอ่าวของเขาก็คือจาก จากแยกนั้นมา แยกนั้นมาถึงนี่ อ่าเราก็จะให้ตรงนี้ เราไม่ให้เยอะเพราะว่าเรา เราจะแบ่งหลายที่นะวันนี้ อ่าเราก็มา คือเสียงดังๆนี่คือจระเม็ดนะครับมันจะมีอยู่ทุกที่ ส่วนตัวเล็กๆคือปลาตะเพียนปลานิลปลาอะไรเนี่ยขึ้นมาเขาจะเสียงเบาๆเนี่ย เขาก็ต้องหลบปลาจระเม็ดด้วยเพราะมันดื้อนะ ตัวนี้ก็ให้นิดหน่อยนะครับ อืม ก็จบจุดแรกนะครับจุดแรก ที่พูดมาคำว่าจุดนี้คือที่จะขายนะ <laughs> ตรงนี้คือ ขายบ้านด้วยขายเกาะด้วยนะครับ ตรงนี้สำหรับเศรษฐีอย่างเดียวนะ จะไว้พักผ่อนก็ได้ทำรีสอร์ทไม่ทำก็แล้วแต่ท่านนะซื้อแล้วฉันก็เอาเงินไปพัฒนาส่วนอื่น ตัวนี้ก็ทำไว้มา renovate ใหม่แบบสวยก็ได้ ช่างฝีมือก็มีครับ ที่บ้านผมช่างเฟอร์นิเจอร์ก็มีเขามาทำให้ เกาะนี้จะได้ทั้งต้นตะเคียนพวกนี้ด้วยนะ นี่ก็คือ ลัดเอาตะเคียนพวกนี้ด้วย ข้างหน้านี่คือคือเราเราจะวัดถึงถนนนะครับ ก็คือถึงถนนตรงนี้นี่มันเป็นถนนนะ เราจะวัดถึงถนนเขาก็จะได้ต้นตะเคียนพวกนี้ต้นมะพร้าวต้นสตอ ก็ได้หมดเลย ฝั่งนู้นก็อ้อมไปเหมือนกันนะเอาต้นไม้หมดเลยครับ รวมทั้งต้นมะพร้าวที่อยู่ริมเกาะก็เป็นของ คนนี้หมดคนนี้ได้เยอะนะครับ มีอินทผลัมต้นหนึ่งนะเนี่ย เรามองเห็นไหม นี่อินทผลัมต้นนี้เนี่ยนี่กำลังจะสุกนะ ต้นนี้นี่นี่ต้นใหญ่ริมริมที่นอนเรานั่นเองนะ อ่าก็ จบแปลนแรกนะครับ